ใหม่ไปกันที่จังหวัดน่านครับขนส่งจังหวัดน่านลงพื้นที่ตรวจสอบและเตรียมความพร้อมบริการรถสองแถวและรถรางเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลนี้ครับ ที่สถานีขนส่งโดยสารเทศบาลเมืองน่านนายสราวุธปวนทินักวิชาการขนส่งชำนาญการสำนักงานขนส่งจังหวัดน่านพร้อมด้วยสถานีตำรวจภูธรเมืองน่านและวิทยาลัยเทคนิคน่านลงพื้นที่ตรวจสอบและเตรียมพร้อมบริการรถโดยสารสองแถวและรถรางเที่ยวชมเมืองน่านแก่นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมายังจังหวัดน่านในช่วงวันหยุดเทศกาลครับ
นายสราวุธก็บอกว่าในช่วงวันหยุดยาวที่จะถึงนี้ก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดน่านเป็นจำนวนมากค่ะ ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดน่านก็ได้มีการเตรียมความพร้อมผู้ประกอบการขนส่งมวลชน เพื่อบริการนักท่องเที่ยวและเพื่อความปลอดภัยในการใช้บริการและการป้องกันนักท่องเที่ยวจากการถูกเอารัดเอาเปรียบ รวมทั้งได้มีการประสานกับงานจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองน่านเพื่อให้คำแนะนำกับผู้ให้บริการรถรางและรถโดยสารสองแถวอีกทั้งยังมีบริการตรวจสภาพรถตามมาตรฐานความปลอดภัยจากวิทยาลัยเทคนิคน่านเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้อุ่นใจในมาตรฐานการบริการและยังเป็นการสร้างความปลอดภัยในระหว่างการท่องเที่ยวด้วยค่ะ